สวัสดีครับมาพบกันนะครับในแฟนตาซี 800 นะครับผมแปะปากมากรับผิดชอบเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเราจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับทีมหงส์แดงนะครับมาฝากกันเป็นอย่างนี้ทุกวันนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับมีให้ติดตามทั้งช่องทางเพจแล้วก็ YouTube Channel นะครับมาเข้าเรื่องของลิเวอร์พูลประจำวันกันเลยดีกว่านะครับลิเวอร์พูลนะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับตอนนี้ต้องการแก้ไขปัญหาในเรื่องแดนมิดฟิลด์ในฤดูกาลหน้านะครับมีนักเตะที่อายุเยอะแล้วก็อาจจะเลิกเล่นกันหลายคนไม่ว่าจะเป็นเจมส์มิลเนอร์นะครับสัญญาปีสุดท้ายและดูเหมือนว่าน่าจะเป็นสุดท้ายและท้ายสุดจริงๆนะครับอเล็กซ์ อ็อกเลกแชมเบอร์เลนกำลังจะหมดสัญญานะครับนาบี้เกอิต้ากำลังจะหมดสัญญามีข่าวว่าจะต่อสัญญากันต่อไปแต่ยังไม่แน่นอนและยังไม่ชัวร์นะครับเพราะฉะนั้นในตำแหน่งแดนกลางลิเวอร์พูลมีความจำเป็นอย่างมากนะครับในเรื่องของการปรับปรุงให้ทุกอย่างมันกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยก็คือนักมิดฟิลด์ที่เหลืออยู่มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บพอสมควรด้วยเพราะฉะนั้นตัวตายตัวแทนต่างๆนะครับจำเป็นที่จะต้องเสริมทัพกันพอสมควรในฤดูกาลหน้าหรืออย่างเร็วที่สุดนะครับในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับนักเตะที่มีข่าวมากที่สุดคือจูดเบลลิงแฮมนะครับไอ้หนุ่มมหัศจรรย์คนใหม่นะครับจากดอร์ทมุนด์ค่าตัวถูกตั้งไว้ที่131 ล้านปอนด์ตรงนี้ทุกคนถึงกับหงายหลังกันเลยทีเดียวนะครับว่ามันมหาศาลจริงๆแต่ด้วยจากฝีเท้าอนาคตนะครับแล้วก็อายุที่ยังน้อยอยู่ของเบลลิงแฮมมันก็เลยทำให้ดอร์ทมุนด์นะครับต้องการที่จะฟันกำไรจากดีลนี้นะครับแต่ในธรรมชาติของสโมสรลิเวอร์พูลแล้วนะครับมักจะมีผู้เล่นในการคาดหมายตัวสำรองเอาไว้เหมือนกันหนึ่งในนั้นนั่นก็คือคอนราด คลามเมอร์นะครับมิดฟิลด์ทีมชาติออสเตรียของทางด้านสโมสรไลป์ซิกเราคุ้นหูชื่อนี้มาพอสมควรในระยะหลังตั้งแต่ในตลาดซัมเมอร์แล้วนะครับว่านี่คือหนึ่งในเป้าหมายที่ทางด้านเจอร์เก้น คล็อปป์ค่อนข้างจะพอใจในฝีเท้านะครับสำหรับมิดฟิลด์คนนี้นะครับแม้ว่าจะเพิ่งอายุเพียงแค่ 25 ปีเท่านั้นแต่ประสบการณ์ถือว่าค่อนข้างจะโชกโชนเลยนะครับผ่านการลงสนามในเวทีระดับสูงสุดของแต่ละประเทศมาแล้วเกือบ 300 นัดนะครับลงไปแล้วประมาณ 263 นัดแล้วก็ค่อนข้างมีฟอร์มการเล่นมีรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างจะเข้าระบบกับเจอร์เก้น คล็อปป์ถามว่าคอนราด ลัมเมอร์ตกมาเป็นข่าวได้ยังไงคอนราด ลัมเมอร์ตอนนี้นะครับเจ้าตัวส่งซิกไกลๆเหมือนกันนะครับว่าตัวเองคือพลพรรคเดอะค็อปหัวใจของเขาคือสโมสรลิเวอร์พูลเขาเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ไหนแต่ไรและจนกระทั่งปัจจุบันนะครับแม้ว่าเขาจะก้าวขึ้นสู่การเป็นนักเตะอาชีพแล้วนะครับเขาก็ยังเชียร์ลิเวอร์พูลอยู่เหมือนเดิมนะครับสำคัญที่สุดตรงที่ว่าสัญญาของคอนราด คลัมเมอร์นะครับกำลังจะหมดลงเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับมีโอกาสถ้า ลิเวอร์พูลต้องการแล้วไปจองตัวเอาไว้ลิเวอร์พูลอาจไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่แดงเดียวเลยนะครับในการที่จะได้ตัวคอนราดครามเมอร์นะครับมาร่วมทีมเพราะนักเตะคนนี้ดูแล้วค่อนข้างมีหัวจิตหัวใจนะครับมาทางฝั่งแอนฟิลด์แล้วนะครับก็เป็นอันว่าไม่ว่าจะคว้าจูดเบลลิงแฮมหรือจะเอาใครกันก็ตามอย่างน้อยสุดฤดูกาลหน้าต้องมีอย่างน้อย2ตัวนะครับคอนราดลัมเมอร์นี่ก็อาจจะเป็นอีก1คนก็ได้นี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ทางด้านนักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติออสเตรียนะครับของไลป์ซิกแอบส่งซิกมาแล้วว่ากูคือเดอะค็อปนะเว้ยพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ